swab นะครับ ไม่ได้เปิดดูเลย
เมื่อวานพี่โอ๊ต
พอประวันก็
ถือว่าเป็นคน
แล้ว
เขาแต่งเองอยู่ว่ารถ
คันนี้เป็นอย่างนี้นะ เอาหรอ
นะ เอาเลยมั่วไปหมด
อ๋ออันนี้ตัวกดจะนั่งใส่แบบ บ้าแกะแล้วใส่แล้วใส่กับ
โรงงาน
ที่โรงงานมันจะมีเครื่อง
เสีย มันคือเหล็กหรือว่า
อลู
หนึ่งใบกับ สี่ใบขัดนะครับ ถือว่าไม่ผิด ใบนี้นะครับ เป็นหมวกที่น่าจะใช้งานมันเยอะๆเยอะๆเลยเยอะๆเลยนะครับ แล้วดูสินะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันจะมีใบพวกใบสำหรับขี้ไคลนะครับ ลูกขี้ไคลก่อนคือใบแรกก็คือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าดูสินะครับเลเวลทุกอันนี่เบิกมาใหม่เลยนะครับ จะก็ยังมีขี้ไคลออกมานะครับ ก็เยอะเยอะเลย เยอะเลยจ้ะโอเค ค่อยๆทำก่อน จบพร้อมส่งกลับครับผม Arai Mz Ram คำว่าสภาพเหมือนใหม่นะครับ ยังใช้กับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังมีในส่วนที่เป็น Deep Scratch ครับ และยังมีในส่วนที่ยังต้องรออะไรอยู่นะครับ เหมือนใบดูหาเลยนะครับ ดูสิคำว่าเหมือนใหม่ใช้ไม่ได้ คือเหมือนจะใหม่ เราเคลียร์ผิวครับ โฮโลแกรมหายหมด เหลือแต่รอยใหญ่ และสีดำต้องดำแบบนี้ครับ ดำเห็นหน้าผมอย่างนี้แหละนะครับ นี่คือหน้าผมเองนะครับ มาเจอกันที่หน้าร้านได้นะจ๊ะ โอเคจ้ะขาวต้องขาวใสเนียนแบบนี้นะครับ มันเป็นการขั้นตอนในการทำเป็นการมันมาจากการ PCS ครับ และใบนี้ ceramic coat ด้วยนะครับ T step เช่นกัน บอกเลยนะครับ ดูเหลี่ยมคมล่องลึกเห็นไหม เงากลบครับ แต่รอยนี้ครับ ดูรอยนี้นะครับ รอยนี้ลูกค้าต้องการแต้มครับ มาครับ แต้มครับ ผมจัดให้นะครับ ใบนี้จะต้องเป็นอีกใบหนึ่งที่ต้องเรียกว่าล้มช้างเอางาได้อีกใบ เพราะ คุณต้องล้มหมวกหนึ่งใบแล้วเกิดอีกหนึ่งใบ เนื่องจากขอบยางครับ ขอบยางตัวนี้ไม่มีให้เบิกแน่นอน และข้างในจะมีปลั๊กที่เอาไว้ยึดนวม ตอนนี้ไม่มีนะ ตอนนี้คือนวมติดกลับไปใช้งานได้ครับ แต่มันยังถือว่าไม่สมบูรณ์ เพราะมันไม่ใช่อะไหล่เดิม มันไม่ใช่อะไหล่เดิมครับ มันถือว่าไม่สมบูรณ์คำนี้ใบนี้พูดได้แค่ว่าเกือบใหม่ แต่ไม่ใหม่นะครับ มีการแต้มสีครับ มีงานแต้มสีครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถือว่าจบสวยครับ ตั้งต้นตั้งแต่การรื้อล้างครับ ตรวจสอบเช็คอะไหล่ครับ เสร็จแล้วนะครับ มาประเมินกันครับ ใบนี้ทำหลายวันมาก ต้องหลายวัน เพราะว่าไม่งั้นคืองานไม่เอี่ยมไม่เนี้ยบกลับมาก็รู้สึกไม่โอเคนะครับ และยังจะบอกว่า <coughs> คือจบครับ ถือว่าจบสวย ถือว่าดีนะครับ แต่ยังติดอยู่ที่ อะไหล่ ไม่เดิม อะไหล่เดิมไม่มี ไม่ใช่เอาอะไร ไม่ใช่ว่าเอาอะไรอย่างอื่นใส่ไปนะครับ แล้วก็พี่ค่อยชิลมา2อันนะครับ ชิลอันนึงคือใส่แล้วปิดไม่สนิทกับอันนึงคือใส่แล้วสนิท ที่เราต้องการเปลี่ยนเพราะว่าเราเห็นว่าตรงนี้มีรอย เสร็จปุ๊บ พอเปลี่ยนปุ๊บ เขินขึ้นมาเลย เขินขึ้นมายันแผลนี้เลย เพราะฉะนั้นครับ เราหาสาเหตุเจอแล้วว่าทำไมแผลนี้ถึงเป็นแบบนี้ทำไมหมวกใบนี้ถึงเกิดแผลใบนี้ เพราะว่าไปเจอในเรื่องของ position shield นะครับ จ้ะโอเค ไม่เป็นไร follow กันต่ออีก 6 เดือนครับ ค่อยๆค่อยๆหาช้างก่อนนะครับ หาได้ล้มเลยนะครับ แต่ถ้าเจอไม่เจอก็ว่างไปอีกเรื่องนึง แต่ผมจะบอกว่า MZ RAM ในตลาดตอนนี้ที่ขายมือสองมีอยู่1ใบ แล้วช้างตัวนี้แพงด้วย แล้วสวย เพราะเป็นช้างสีแดง ไม่ใช่ช้างสีดำโอเค หมวกใบนี้นะครับ ความเป็นมาของเขาคือไม่รู้เลยนะครับ เป็นอังกฤษเนาะ อย่างที่เรารู้คืออังกฤษเนาะ มีธงชาติอังกฤษเนาะ ธงชาตินี้ไม่ใช่ธงชาติอังกฤษ เดี๋ยวนะ อันนี้ธงชาติอังกฤษป่ะไม่ใช่ออสเตรเลียใช่ไหมเฮ้ยเราอาจจะมีการสับสนนิดหน่อยนะครับให้ดูศิลปะของฝั่งยุโรปแล้วกันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ออกแนวเป็นเหมือนกับ คุณเห็นดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ไหม ลักษณะคล้ายกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นสามงามเรียกอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าคือภาพในหัวมันออกมาเป็นแบบนั้นอะก็ดูตามกันไปแล้วกันนะครับ จ้ะตอนนี้เราย้ายร้านมาราชพฤกษ์ซอย6นะอยู่กับซูไบเซ็นเตอร์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวคุณดูในห้องกระจกนี้แล้วกันนะครับจ้ะตอนนี้คือเราได้แต่ spoil เพราะว่า แอดมินไม่อยากจะให้เปิดเผยในตอนนี้นะครับคือเขาเป็นคนเนียบครับเขาเป็นคนเรียบร้อยนะครับเราให้ดูแค่นั้นพอเราไม่ให้ดูแล้วนะครับอันนี้คือร้านเรานะจ๊ะ จ้ะแต่ไม้แต่มือหมวกกันน็อกเราไม่เคยวางพื้นนะครับอย่างที่บอกนะ แย่สุดเลยคือปูพรมและวางต่ำระดับพื้นแค่นั้นนะครับจ้ะโอเค งั้นเจ้า Arai Mz Ram ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ